Memba เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ สิ้นปีนี้รัฐบาลอิตาลีโดยการนำของจอจาเมโลนี จะมอบให้ 12 แพ็กเกจ จะช้าหรือไว ขึ้นอยู่กับรัฐสภาเป็นผู้อนุมัติ ตั้งแต่รัสเซียก่อสงคราม รัฐบาลอิตาลีนี่ช่วยเหลือประมาณ 11 แพ็กเกจแล้วพี่น้อง รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่ 12 นะที่สนับสนุนระบบป้องกันภัยทางอากาศ ให้กับยูเครน ตัวนี้เขาเรียกว่าแมมบ้างูแมมบ้า พื้นสู่อากาศ ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรอันเหนียวแน่นนะพี่น้อง ตั้งแต่รัสเซียก่อสงครามนี่อิตาลีเขาก็สนับสนุนช่วยเหลือยูเครนมาทั้งหมด 11 ครั้งแล้วถ้าช่วยครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 12 เขาไม่ได้บอกปริมาณการของอาวุธนะพี่น้อง ไอ้ที่จะส่งให้แน่ๆก็คือลูกปืนใหญ่กับระบบป้องกันภัยทางอากาศรายละเอียด เขาจะไม่เปิดเผยเพราะเป็นความลับของรัฐ นับตั้งแต่การลุกลาน นับตั้งแต่รัสเซียก่อสงครามปี 2022 รัฐบาลของนางจอจาเมโลนีได้มอบแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหาร 11 แพ็กเกจคิดเป็นมูลค่าครั้งที่ 1 2.5 พันล้านยูโรครั้งที่ 2 3,000 ล้านยูโร ครั้งที่ 3 2.9 พันล้านสหรัฐ ครั้งที่ 4 3.48 พันล้านดอลลาร์สหรัฐก็ถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลพี่น้อง ซึ่งกลุ่มพันธมิตรโดยเฉพาะชาติตะวันตกนี่เขาทุ่มเต็มที่พี่น้องเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่น ประธานาธิบดียูเครนกล่าวขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เคยเบื่อหน่ายที่จะกล่าวคำว่า thank you thank you thank you.